สวัสดีครับ อยู่กับกอล์ฟมิตซูซูเปอร์โปรโมชั่นอีกแล้วครับ แล้ววันนี้เราไปส่งรถ คันนี้ครับหล่อๆอีกแล้วนะครับ เป็น Attrage นะครับ GLX Auto นะครับ ตัวนี้ พร้อมแต่งให้ครบหมดนี่ให้เลยนะครับ นี่แต่งอะไรกันบ้างมาดูเลยนี่ครับ สเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ RS นะครับ ล้อดำนะครับ มีดำกับเทานะอันนี้อย่างสวยเลยนะครับ แล้วข้างหลังนะ ไปดูด้านหลังนิดนึง นี่นะครับ พร้อมสปอยเลอร์ด้วยฮะอันนี้ลูกค้าสั่งสปอยเลอร์ต่างหากนะครับ จัดไปเลยนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างด้วยนะครับ หล่อๆแบบนี้ยังไม่จบนะครับ นี่ข้างในข้างใน โอ้โหนี่ครับ เบาะหนังนะครับ ใส่ให้ครบเรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับ สีเลือกได้ด้วยนะ มีหลายสีให้เลือกนะครับ จัดไปครับโปรแจ่มๆแบบนี้นะครับ มาที่นี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราไปส่งรถที่ไหนครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ